ปิดถนนจนประชาชนเดือดร้อนจริงหรือไม่และที่สำคัญเนี่ยกลุ่มพวกนี้เรียกร้องเกินตัวไปหรือเปล่าเพราะผมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าการจัดเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวมากขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ ใช่ค่ะ คือตอนนี้สถาบันก็ปรับตัวขึ้นเยอะ อย่าว่าแต่ขบวนเสด็จเลย คุณลองขับรถทั่วๆไปในตามถนนทั่วๆไปเนี่ยเราไปซีซัวบีบแตรสิ ลงมาฆ่ากันตายไปกี่รอบแล้ว
อ่านะฮะ
เพราะฉะนั้นการบีบแตรเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป มีเหตุฉุกเฉิน เช่น เฮ้ยเขาจะมาชนเรา เฮ้ย แล้วเขาก็ไม่บีบอย่างนี้ เขาก็จะปั๊บปั๊บ คือตามมารยาทของคนที่ขับรถเนี่ย ถามว่าวันนี้ที่คุณป่วนเนี่ย แล้วคุณบีบยาวอย่างนั้นเนี่ย มันคืออะไร คุณเล่นใหญ่เกินตัวไปไหม คุณป่วนผิดขบวนหรือเปล่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณทำแล้วไม่ได้โดนตอบโต้อะไรมาก
อ่านะครับ
คือโดนแต่เฉพาะประเด็นกฎหมาย แต่ณวันนี้คือคุณโดนประเด็นสังคมที่เขามองว่ามันเกินเลย ในทุกๆประเทศในโลกนี้ที่มีผู้นำเนี่ย เวลาผู้นำขบวนเขาไปที่ไหนเขาต้องมีอย่างนี้ทั้งนั้น จริงๆในเมืองนอกเนี่ยนะเขาก็โดดล็อกคอกดคุณลงกับพื้นและเอาเข่าเนี่ยนะกดคอคุณเลยแหละเขาให้ลงจากรถเลยเพราะว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองก็ต้องพูดกันตามกฎหมาย
โอ้ฮะ แล้วตามจริงใช่ไหมฮะ ครับ
โดยเฉพาะเยาวชนน่ะสิ่งที่เยาวชนควรทำที่สุดแล้ววันนี้ต้องมองให้ออกก็คือ ที่คุณถูกดำเนินคดีเนี่ยก็คือคุณทำผิดกฎหมาย
ดำเนินคดีทุกวันนี้นะฮะ
มันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเนี่ยเออคุณไปทำแล้วเขาโมโหโกรธคุณแล้วเขาไปทำคุณผิดกฎหมายอย่าว่าจะเป็นน้องตะวันหรือใครก็แล้วแต่ก็จะต้องโดน แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาเคารพกฎหมายเขากลัวกฎหมาย แต่อันเนี้ยคุณไม่กลัวมันมีการประชุมไม่ต้องเป็นผู้นำเลยนะ เป็นแค่ระดับแบบ ซี อี โอ บริษัทใหญ่ๆ ที่เขามีการประชุมกันเกี่ยวกับการธุรกิจการค้าเนี่ยเขาก็ยังต้องมีการใช้ขบวนใช้เส้นทางอะไรอย่างเงี้ยกรุงเทพเนี่ยที่รถมันติดแต่ก็จะปล่อยให้เขาขยิกขยักไปอย่างนั้นเหรอ แล้วหน้าตาประเทศจะเป็นยังไง
ครับ
คือจะบอกเลยค่ะว่ามันต้องจำเป็นและทุกคนต้องเคารพเห็นไหมข่าวอ่ะบีบแตรให้กันแค่นั้นน่ะมันก็ลงมาทำร้ายร่างกายลงมาอะไรกันแล้วถูกไหมก็เป็นอะไรที่อย่าเล่นใหญ่เกินตัวเลย
เอาปืนมายิงกันเลยเนี่ยนะฮะ ใช้แตรเมื่อจำเป็น
ถูกต้อง
และอย่างหนึ่งผมว่าขบวนเสด็จล่าสุดเนี่ยขบวนเสด็จที่บนทางด่วนเนี่ยก็ใช้เวลาผ่านไปแค่ครึ่งครึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวิ
ค่ะ รู้สึกจะสามสิบกว่าวิอ่าสามสิบเอ็ดวิเท่านั้นเอง
สามสิบเอ็ดวินาที
เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลสำคัญ แล้วก็กฎหมายอะไรต่างๆนะมีรับรองเรื่องนี้ไม่หมดเลยนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องการเมืองผมมองพฤติกรรมน้องเคยชงเรื่องนี้แล้วเขาได้เปรียบในทางการเมืองตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าศาลจะว่ายังไงต่อดูพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลที่ใช้มาทำเกี่ยวกับหาเสียงเลือกตั้งคุณเล่นประเด็นการเมืองแล้วเอาหนึ่งหนึ่งสองมาโยงเนี่ยชิ่งกระทบสถาบันโดยตรงอยู่แล้วอันนี้คือเจตนาเลยนะครับเจตนาจะเป็นการหยิบยกการต่อสู้ตัวเองมองว่าการต่อสู้เขาได้คะแนนเสียงเพิ่มเขายิ่งยิ่งยิ่งฮึกเหิมนะครับเราเล่นประเด็นแบบนี้แล้วเราได้คะแนนเสียงเพิ่ม
แล้วคนเลือกเราเป็นอันดับหนึ่งด้วยเขาจะพูดอย่างนี้ด้วยอ่านะฮะครับ
คนคนเลือกเราเยอะขึ้น เออแล้วทีนี้มาท้าอีกต่างหากว่างั้น
เออ
เขา
ทำโพลไหมล่ะทำโพลว่าเขารักหรือไม่รักอะไรทำนองนี้เฮ้ยคุณหยิบยกขึ้นมาเนี่ย
เออ เออ อืม
ใช้เป็นประโยชน์ให้กับใครคุณสถาปนาใครขึ้นมาเรียกว่าเอาไปแห่ของตัวเองเนี่ยคือมันเหนือกว่าคนอื่นเขาด้วยซ้ำไป
ค่ะ คือทำไมทำไมไม่ให้คนที่มันชอบแห่มันขึ้นไปป่วนเนี่ย มันก็มันชอบแห่ไม่ใช่เหรอ ก็แห่ไปดีบนทางด่วน
พวกนี้ พวกนี้เขาเล่นกันเป็น step เขาจะเล่นกันเป็น step นะ
ครับ
เออ
step หนึ่งอยู่อยู่ข้างบนมีหน้าที่คอยที่จะเติมเล็กเติมน้อยระดับปฏิบัติการผมมองเป็นกระบวนการ
จริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ควรเรียกว่ากระบวนการหรอกมันควรเรียกว่าเป็นแก๊ง
เป็นแก๊งเลย
เป็นแก๊ง
และและทีนี้เขาเขามั่นใจอย่างอย่างแบบสุดๆเลยนะครับว่าเขาจะได้รอบหน้าเขาจะได้เป็นสองร้อย สามร้อยแล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่าคนไทยถูกโกหกได้ครั้งเดียวคือตอนนี้กระแสกระแสของเขาเนี่ยไม่ได้ดีเลยเขาเขาเขากลัวเรื่องเดียวว่าเขาจึงมามองว่าโอ๊ยเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ยังไงเป็นห่วงตัวเองก่อน
คือที่สำคัญเนี่ยไปพูดในสภาในขณะที่ตัวเองก็ปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่ได้อยู่อะไรไปพูดถึงเรื่องกฎหมายไปพูดถึงว่ารัฐบาลต้องดูแลนะรัฐบาลต้องรับผิดชอบประเด็นนี้นู่นนี่นั่นถ้าคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายสิแล้วคุณไปถูกกลั่นแกล้ง
ครับ
ใช่ฮะ
คุณไปถูกใครที่แบบว่าไปทำอะไรโดยที่ เจตนาจะให้คุณต้องเสียหายนะเราช่วยแต่อันนี้ก็คือกฎหมายมันมันมันชัดเจนและเพราะอย่างนี้หรือไม่คุณถึงอยากจะนิรโทษกรรมโดยยังคงไว้ซึ่งมาตรานี้เพราะอย่างนี้หรือไม่คุณถึงรณรงค์ที่จะยกเลิกหรือยกเลิกไม่ได้คุณก็จะแก้ไขเนื่องจากในกลุ่มหรือแก๊งของคุณเนี่ยมันมีคนที่เข้าไปโดนมาตรานี้เยอะที่สุด
ยิ่งทำอย่างนี้งบประมาณในการดูแลเกี่ยวกับสถาบันต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มเพราะใครครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า
เพิ่มเพราะคุณนั่นแหละครับเพราะต้องดูแลให้เข้มเข้มงวดมากกว่าเดิมใช่
รัฐบาลนี้เข้ามาห้าเดือนโดนด่าสิบห้าปี
ครับซึ่งรัฐบาลเองก็ต้องต้องต้องเน้นให้ความสำคัญกับบุคคล
กับประชาชนทุกคน
กับประชาชนทุกคนด้วยถ้าไม่ได้ละเมิดกฎหมาย
แล้วก็ ถูก
นะครับ
ก็คุณทำให้ถูกกฎหมาย
ไม่ว่าคุณจะโหนหรือคุณจะล้มคุณผิดทั้งคู่ในการใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ในการมาเล่นการเมืองแล้วถ้าจะยุบพรรคก้าวไกลนะผมพูดตรงๆเกี่ยวกับเรื่องสถาบันแล้วดึงมาเล่นกกตต้องชงเรื่องนี้ให้ชัดเจนต้องโดนทั้งไทยภักดีด้วยไทยภักดีก็เอามาพูดเกี่ยวกับเรื่องตัวเองจงรักภักดีมากกว่าคนอื่นดึงคะแนนเสียง
ก็เป็นการใช้ดึงสถาบันมาให้เป็นเครื่องมือให้กับตัวเองเหมือนกันอีก
ใช้ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ